กราบสวัสดีครับผมนะมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับค่ายโจ๊กเกอร์เกมมิ่งนะฮะนะวันนี้อยู่กับเกมโรม่านะครับนะกับทุน100นะครับถ้าแตกก็แจกนะครับถ้าไม่แตกก็ไม่แจกนะครับนะก็ตามนั้นนะครับผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์เกมโรม่าแป๊บหนึ่งนะครับนะ รอสักครู่นะครับ โอเคครับผมไป
รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอโหลดก่อนนะฮะ โอเคครับมา เริ่มต้นสวยๆครับ12ไปครับ โล่โอ้โหเข้าดีมาก K72 ครับ ตาแรกประเดิมได้สวย มาหายโอ้โหสวยครับบวกไปครับ40ครับ มาดิมาดิโอ้โหองุ่นต่อสวยครับ มาองุ่น จะเข้า free spin ไหม โอเคครับแตก120นะฮะ ไปต่อครับไป ต่อครับ ขออนุญาตลดนะครับมาที่6นะฮะ ไม่น่าลดเลย โอเคครับไม่เป็นไร มา หน่อยมาหน่อยโอเคครับไปต่อนะครับไปต่อ มาโล่ องุ่นไห องุ่นไห สวย มาครับไหลงมา ไหลงมา สวยลงขวานด้วยโอเคครับไป เข้า free spin ไหมโล่สวยเข้า free spin นะฮะ ขออีกหน่อย โอเคครับได้แค่4ก็ดีแล้ว <laughs> โอเคครับไป โอเคองุ่นขวานครับ ไหต้องมาแล้วสวย องุ่นสวยครับ โล่โล่มาไหม โล่มาไหม มาช่อง2มาวายช่วยชีวิตสวย สวยครับสวย พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่นะ ไปครับ โอเคเข้าเรื่อยเข้าเรื่อยนะ เข้าเรื่อยเลยนะฮะ เข้าเรื่อยอยู่นะ โอเค โอเคครับเข้าโล่ต่อครับ ขวานต้องมาแล้วแหละ โอ้ยมาช่อง3เสียดายไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวบวกอีก50นะฮะ ไปครับผม ยาวๆอยู่ที่เบส6นะฮะ เพิ่มมา9นะฮะ ไปครับผม โอเคครับหายองุ่นฮะ โอเคครับไปต่อครับ โล่สวย องุ่นต้องมาแล้วแหละ โอ้ยหายมาครับสวย บวกไป15ฮะ องุ่น องุ่นต้องมาโอเคครับ เกือบเข้า free spin นะฮะ ไปครับไปต่อครับ นี่เกือบเข้าโบนัสว่ะไปต่อครับ เบี้ยงนั่นไง นั่นไงเข้าโบนัสเลย สวยครับสวย ไปครับ มาอันช่อง3คูณ2หลบได้ไงวะมาครับโอ้โหได้โล่ เสียดายว่ะเสียดายคูณ2มากเลย โอเคครับมานี่มาอย่าหลบนี่มาแล้วฮะมา90แรก90แรก มาครับขวานมาอีกอย่า โอ้โห หลบเก่งชิบหายมาคูณ2ฟันเปี้ยงหลบอีก มาอีกมา โอ้ มาคูณ2อีกมา โอ้โหหลบเก่งเกิน หลบเก่งเกิน หลบเก่งเกินโอ้เขาโทรมาช่างมัน ตีบวกอยู่ตีเสืออยู่ โอ้นั่นไง โอ้ก็หลบเก่งเกิน สุดยอดอะ4ดอกติดคือหลบหมดทุกดอกอะ โอ้โห หลบเก่งเกินอะ ไปครับไป12แบบงงมากอะโอ้โหหลบโคตรเก่งอะ ไปครับ ไปครับอยู่ที่12อยู่นะฮะโอเคครับขวานมาองุ่นลงมาได้ไหมองุ่น สวยครับองุ่น ยังบวกให้อยู่นะฮะ ไปครับผม เผื่อเข้าโบนัสอีกรอบ <laughs> เดี๋ยวฟันให้ยับเลย ไปครับ ไปครับผม ไปยาวๆที่12ฮะ เฮ้ย เฮ้ยสปิน ผมขออนุญาต ใส่โทโบเลยนะฮะไปครับเปี้ยง ไปครับขออนุญาตลดมาที่9นะฮะเปี้ยง เปี้ยง ไปต่อครับเปี้ยง หายลงมาสวย สวยสวย ไปครับอยู่ที่15นะขออนุญาตขึ้นไป15นะครับ ตรงนี้เบ็ดเร็วนะครับนั่นไงครับ75มาแล้ว75แรกนะฮะ ไปต่อครับไปต่อ เปี้ยงมานะฮะ100โอ้โหโทโบได้ผลจริงนะฮะ โทโบเห็นตาโทโบเห็นผลทันตาเลยนะฮะ มาฮะโอ้โห30นะฮะ ฟันทีเดียวก็เจ็บอยู่นะฮะฟันค่อนข้างเจ็บอยู่นะไม่เป็นไรโอเคเขายัดรถเบ็ดนะฮะไอ้9นะครับผมมาองุ่นมาสวย ไหนน่าจะมาเนาะ โอเคครับองุ่น ไปครับ สวยครับไป ยาวๆเรา ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคนทำช่องด้วยเนาะ ครับฝากกดไลค์หน่อยนะครับผมนะก็ เพิ่งหัดทำนะครับนะก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไปครับผม ไปอย่างโล่ โอ้โหสวยโล่ลงช่อง3วน เฮ้ย โอเคครับโอนไปโล่มาสวย องุ่นลงปิดช่องแล้วมั้ง โอ้โหโล่เรียงอย่างสวยเสียดาย มาครับยัดพื้น15นะฮะ ไปครับ ต้องมีแตกแหละ ฟันให้หน่อย โอ้โห องุ่นมาโล่มาสวย ให้เบียดคืนอยู่ โอเคครับไปโล่วายช่วยชีวิตนะฮะ ไปครับยัดเพิ่มเป็น60เลยนะฮะไป ลดมา30ครับ ลดมา13 15นะฮะ กดผิดเมื่อกี้โอเคครับองุ่นมาสวย ไปครับโล่ครับมา ทุนเริ่มเจือจาง โอเคครับมา45องุ่นมา ไหลองไว้แล้วนะโอ้โหสิงโตโผล่ได้ไงวะ แบบ45ฟัน195นะมาแล้ว องุ่นมาอีกสวยสวย องุ่น2แถว225สวยมากฮะ ไปครับขออนุญาตมาที่15นะฮะ ไปครับผม มา30นะฮะไป ช่วงนี้ค่อนข้างแตกดีนะครับไป45ครับ ไปครับผม ปีอย่าง45ยาลดมาที่15นะครับ ครับผมไปอุ้ยถ้ามงกุฎเข้านะ เต็มแถว ไปครับผม15ฮะ ไปครับผม ไปครับ12ไปครับยาวๆฮะดูเบ็ดให้ทันนะครับ ยาวๆครับไป ไปครับผม มงกุฎมา3แถวอีก3ช่องเอง เสียดายเสียดาย ขออนุญาตมา150เลยนะครับมา100มาครับ750สวย ฟันอีก15เข้า free spin ไหม เฮ้ยเกือบเข้า free spin นะครับมาแล้วครับพันแรก แตกไปแล้วนะพันแรก ใจโคตรได้ ใจโคตรได้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอเคครับมาไปต่อ เปี้ยง350สวย สวยนะ ถือว่าสวยนะ ไปต่อดีไหมโอ้ขออนุญาตลดมาที่15นะฮะ โอ้โหโคตรเสียดาย โอ้แบบ เจ็บโอ้เสียดาย ไอ้ มาครับโอเคฟันให้อยู่ดอกแรกมา โอ้โห150กู มาครับช่อง3มาขอฟันหน่อยเถอะ รอบก่อนไม่ให้กูเลยมานี่มานี่มา ไปครับนี่เนี่ยโอ้โหมึงก็หลบเก่งเกินนั่นไง นั่นไง ไปครับผม มันต้องโดนแหละมันต้องโดนแหละมามันต้องโดนแหละต้อง นี่ ไปต่อครับนะ ฟันโอ้โห อีกไหม มาคูณ2รอบนี้แหละ คูณ2รอบนี้แหละมา mega win โอเคครับบวกไป300ฮะ อย่าสวนมานะเว้ย อย่าสวนมานะเว้ยโอ้ได้โล่ เฮ้ โอเคครับเหลืออีกดอกหนึ่ง เหลืออีกดอกหนึ่ง เหลืออีกดอกหนึ่งโอ้ได้โล่ ไม่เป็นไรครับสวยสวย เสียดาย150เมื่อกี้ ถ้าไปต่อนะเข้า150ถ้าสมมุติไป150ก็จะแตกประมาณ5,850 เสียดายชิบหาย ไปต่อครับไป15ไหมไม่เป็นไร โอเคครับเข้า free spin แล้วนะ ไปครับไม่เป็นไร เสียดายก็เท่านั้นแหละ ปั้นเอาปั้นเอา เฮ้ยหยุดแม่ เฮ้ย เฮ้ย ยาวเลยเพื่อน อ้าวหยุดแล้ว free spin จะเกลือไหมเนี่ย จะเกลือไหมเนี่ย จะเกลือไหมเนี่ยอย่าเกลือนะเว้ยบวกให้ก่อนบวกให้ก่อนอย่าเกลือนะเว้ย บวกให้กูก่อนบวกให้กูก่อนบวกก่อนบวกก่อนบวกไปอีกสวยบวกก่อน แทนเจ็บใจเมื่อกี้เสียดาย150โอ้เอ้ย เสียดายแฮง ไปครับผมโอเคแตก200นะฮะ โอเคขอลาไปก่อนมา ไปต่อครับผมเรา อย่าไปกลัว โอ้เสียดายเสียดายถือว่าเสียดายมากเลยนะ ผิดช่วงจังหวะนิดเดียว โอเคไป หมุนครับผม โล่มา ต้องเข้า free spin ให้แล้วแหละ ไม่เป็นไรครับไป สวยยาวๆเรายาวๆ ไปโล่ครับสวย ไปครับ โอเคเอาหุ่นมา วายลงผิดช่องแล้ววาย ไปครับ ไปครับ วายโล่สวย เอาหุ่นมา ไปครับผมโอเค โล่มาสวยสวยไป เดี๋ยวสักหน่อยจะขยับบิดแล้วนะฮะ ไปครับผม โหแตกน้อยมากเลย แตกน้อยมากเลยช่วงนี้ ดูดิ ไม่ได้เบ็ดคืนเลยนะเนี่ยแต่ละรอบเนี่ย เสียหายยับเยินนะ ถ้าบิด105ไปนะ ถ้าสวนกระแสไปตอนนั้นนะฮะถ้าสวนกระแสตอนที่ไปหลังที่เฟลนะอารมณ์เฟลนะ นะครับขออนุญาตเอาเทอร์โบออกก่อนนะฮะมาครับ30ครับ เฮ้ยโบนัสเอ้ยเกือบ รีบฟันอีกรอบไปครับ ไปครับผม ไปขวานมาสวยมา20แล้ว หายต้องเอยองุ่นต้องมาแล้วแหละ โอเคโล่มา โล่มาครับ ไปต่อครับ ขออนุญาตติดโทโบเลยนะฮะ ไปครับผม สวยมา สวยวายเข้าช่วยชีวิตองุ่นมา องุ่นมา สวยครับผมไปมาครับวายช่วยชีวิตมาสวย ขวานเกือบลงนะฮะ ไปครับไปโอเคครับ150เลยนะฮะไป อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัว ไปครับผม ทุนเรามาแล้วทุนเรามาแล้วทุนปั่นเรามาแล้วไปฮะ โอเค ต้องช่วยแล้วล่ะได้เบ็ดคืนอยู่ เฮ้ยได้เบ็ดคืนอยู่ <laughs> โอเคครับไป ยาวๆยาวๆก่อนไปอย่าไปกลัวครับช่วงนี้ต้องลุ้นยาว แต่ก็เริ่มแป้วๆอยู่นะ เผื่อเข้าโบนัสนะเนี่ย <laughs> โอ้ไม่แตกเลยว่ะ ไม่ฟันเลย โอ้โบนัสโอ้โห300มาอยู่ โอ้เสียดาย โอเคครับไป โอเคบวกอีก105โลมาอีกสวย นึกว่าเข้า free spin นะฮะเกือบเข้า free spin นะ โอเคไป150อย่าไปกลัวครับ ลงมา75ไป ขอเข้าสิงโตหน่อยสักรอบเถอะ โอ้โหโล่มา5ช่องสวยสวยสวย สวยเข้า free spin หน่อยดิ สวยสวย แตกมา45เสียดาย เสียดาย ไปครับผม ไปต่อครับ อยู่ที่75อยู่นะ อยู่ที่75อยู่นะครับผมตอนนี้ โอเคครับลงมา60นะฮะไปครับผม45ครับ ไปครับ ไป ไปครับโอ้โหหายยาว หายยาวเลยช่วงนี้ ไปครับผม45อยู่ไป เข้าโบนัสเสียดาย โอ้โหเข้าโบนัสอีก เข้าที่45ด้วยไม่เป็นไร ไป ได้โล่โอ้ชิบหาย135แรกขอฟันหน่อยเหอะขอฟันหน่อยนะเข้า3รอบนะ โล่อีกโอ้โห270มา โล่3โล่3รอบ ขาดทุนชิป ไม่เลยครับมา อย่างเงี้ยเจ็บใจหน่อยเหอะ พอได้เบ็ดคืนนะฮะ ไปครับ150ครับนี่มา1,400เบาๆเบาๆ1,400เบาๆสวยสวยสวย1,400นะฮะลดดีไหมลดดีไหม ลดดีไหมไม่ดีกว่ามา150ดีกว่า ลดดีไหม150ดีกว่า150ดีไหม75ดีใจออกว่ะ150ดีกว่าไป เปี้ยง1,300มาอีกไหสวยครับ โอ้โหมา1,700นะฮะตอนนี้บวกไปเท่าไหร่แล้ว 4,000 4,100นะฮะจะ4,200แล้วสวยงามสวยงามสวยงาม ไปอีกทีดีไหมไปอีกทีดีไหม ไปอีกทีดีไหมขอลดมาที่75แล้วนะ ขอลดก่อนนะ ครับผมไปเรื่อยๆอะตอนนี้ขอเล่นคำๆหัวก่อนนะฮะเผื่อแตกมานะฮะ อยู่ที่ 4,000นะขอเล่นอยู่ที่ไม่เกิน 4,000นะ จะเก็บทุนเอาไว้นะฮะจะเก็บทุนเอาไว้ไปกินเหล้านะครับผมนะ โอเคครับไป แตกให้หน่อยเถอะแตกให้หน่อยกูมา 3,000แล้ว แตกให้หน่อย แตกให้หน่อยแตกให้ก่อนแตกให้ก่อน ไปครับ ไป นะครับ150สักดอกเปี้ยงได้ bet คืนอยู่ ไหมาบวกอีก50มาสวยสวยบวกอีก100สวยสวยสวย ไปอีกทีครับ ไหมาไหได้ไหม โอ้ไม่ได้ไป โอ้โห1,300มาอีกสวยงาม900วายต้องช่วยแล้วแหละโอ้สวย โอ้ถอนถอนถอนอย่างนี้ต้องถอนแล้วแหละใจเริ่มออกแล้วล่ะมา4,600เดี๋ยวขอนิดนึงเพื่อนๆเดี๋ยวขอนิดนึง เดี๋ยวขอนิดนึงนะ เดี๋ยวขอนิดนึง ไปบวก40ขอนิดนึง มา พอแล้วพอแล้วได้การ์ดพอดี ได้การ์ดพอดี ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตถอนเลยแล้วกันไม่ไหวแล้วใจเริ่มออกแล้ว <laughs> โอเคครับ มันบวกอีก28 บาท นะ <laughs> พอดีเข้าซองพอดีกดรับเลย โอเค โอเคครับขออนุญาตถอนเลยนะฮะ โอเคครับก็อยู่ที่ 4,500 นะฮะโอเคผมก็ขอถอนเลยนะครับนะ